ผมคิดว่า สำหรับเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ ในส่วนตัวเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ สดใส เป็นเรื่องที่สดใสสดใสจากตัวละครสดใสจาก ทีมงานสดใสจาก สถานที่ต่างๆ location ต่างๆที่ ที่ได้ได้นำมา นำเสนอในเรื่องนี้ แรกๆเลยนะครับที่ที่รู้สึกว่าตัวเองชอบในด้านด้านของเรื่องของพวกเกษตรกรรม อ่าก็เพราะว่าคุณแม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะใช้ชีวิตที่แบบว่าค่อนข้างจะเรียบง่าย มีอยู่มีกินในในในความพอเหมาะพอดีถึงแม้ว่าต้องเลี้ยงลูกทั้งหมดเก้าคนผมเป็นคนโตเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าอาชีพที่มัน มันมันใกล้ตัวอย่างนี้คุณแม่เนี่ยปลูกผักเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กหาเงินมาให้เราเลี้ยงลูกทั้งหมดเก้าคน มันเหมือนกับเป็นเป็น ความสัมพันธ์ที่ได้อยู่กับกับคลุกคลีกับอะไรที่เป็นเป็นกับแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่า อยากอยากที่จะมี ที่ดินทำกินอยากจะมีทุ่งนาอยากจะปลูกข้าวเป็นของตัวเอง เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงคนที่เรารัก อยากจะมีพืชผักของตัวเองใช้เองกินเองปลูกเองโดยที่ไม่ต้องไป ซื้อมาจากใครหรือว่าไปทำให้ใครเดือดร้อน ทำอาชีพที่สุจริตมันก็มันก็เป็นอะไรที่ที่พัฒนาความรู้สึกจนจนมาเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็อ่าไม่ไม่ได้เข้าตอนแรกก็คือ จนจบม หก แล้วก็ไปต่อกศน อืมใช่แล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากจะเรียนต่อแล้ว อยากจะลงมือทำจริงๆดีกว่าเพราะว่า ได้แต่เรียนได้ได้แต่รู้แต่ทฤษฎีไม่เคยได้ลงลงมือทำไม่เคยได้จะไปที่จะปลูกเองไม่เคยจับกล้าเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกตื่นเต้นที่เราได้ทำและพอได้มีโอกาสเข้ามาที่สวนคุณย่ามันทำให้รู้สึกว่า ว้าว มันรู้สึก มีความสุขทุกครั้งที่เราได้ ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้ทำในได้ทำแล้วแล้วก็ลงมือทำแล้วก็รอคอยผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นมา แล้วมันก็มีความสุขทุกครั้งที่เราเห็นผลลัพธ์ที่เรา ลงทั้งแรงกายทั้งแรงใจทำมันไปแล้วมันก็เจริญเติบโต มาพร้อมๆกับกับ ความรักที่ที่ที่เรามีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทำให้ได้ก็คือทำให้คุณย่าเนี่ยมีมีความสุข มีความสุขกับสิ่งที่คุณย่าฝันไว้หลายอย่าง ท้อไหมเหรอครับ ท้อมากๆครับ สำหรับทุ่งนาที่เสียหายไป เพราะว่า นั่นเป็น นาข้าวครั้งแรกในชีวิต ที่ทุกคนได้ช่วยกันปลูก ลงกล้า แล้วก็เป็น สิ่งที่คุณย่าฝันอยากจะเห็น แล้วก็เป็นสิ่งแรกที่เป็นเป็นความฝันใหญ่ของของตัวผมด้วยว่าอยากจะทำอยากจะจะปลูกข้าวกินเอง มันมันมันพูดไม่ถูกมันเราไม่ได้เราไม่ได้เข้าไปดูสภาพว่ามันเป็นยังไงด้วยซ้ำเพราะว่า ถนนมันก็ถูกน้ำตัดขาดเราได้แต่ จินตนาการภาพว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายก็ กำลังใจมีผลสำคัญมากในการที่เราจะกลับมาแล้วก็กลับมาปลูกข้าวกลับมายืนด้วย ด้วยกันทั้งหมดแล้วก็ลงมือลงแรงลงใจกันใหม่ปลูกขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นที่ผลประสบความสำเร็จแต่ว่า น่าเสียดายที่คุณย่าไม่ ไม่ไม่ได้เห็นตอนที่มัน ตอนที่มันเป็นสีเหลืองอร่าม สีทองที่คุณย่าอยากจะเห็น นอกจากสวนส้มนะฮะก็จะมีแปลงกะหล่ำปลี มีไร่ข้าวโพด มีไร่ผักกาดมีผักสลัดผักสลัดนี้ก็มีหลายอย่างมากเลย จำไม่ได้ว่าอะไรบ้างต้องไปดูในบทเอาเหมือนกัน นะครับผม และอีกอย่างก็คือพวก สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ พยายามจะขยายออกไปเรื่อยๆหาพันธุ์พืชพันธุ์ที่มันค่อนข้างจะดีมาเอามาปลูกในที่ดินที่มันเหมาะสม ก็ต้องดูเรื่องของของดินเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็ทำเลด้วย ผมมาหนักใจแทนเขาจริงๆฮะ <laughs> แล้วคุณ nadech แล้วชีวิตผมค่อนข้างจะ พูดได้ง่ายว่าลำบากมาก่อนไม่ได้แบบว่าคงไม่ได้อยู่สุขสบายเหมือนเขาอยู่แล้ว แล้วก็อย่างหนึ่งคือ เราเราทำงานหาเลี้ยงตัวเอง แต่แต่ผมว่าคุณ nadech เขาก็คล้ายๆกันด้วยด้วยวัยหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ความหลังหรือสถานะทางสังคมเนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดเดียวเองนิดเดียว ก็ไม่ถึง ก็พอใจนะฮะ แต่ผมว่าเขาทำน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ผมว่าการใช้ชีวิตมันไม่ต่างกันมากครับเพียงแต่ว่าเราทำจุดๆไหนเท่านั้นเอง ผมก็ทำงานในฐานะของเกษตรกร ทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองฝันโดยไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อน ผมว่าคุณ nadech เองก็คงจะทำในสิ่งที่คล้ายกับผมเพียงแต่ต่างรูปแบบกัน เขาอาจจะเป็นนักแสดงอาจจะเป็นดาราที่ใครเขาว่าแต่ว่า เขาก็ยังทำงานเหมือนกันทำในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาสนุกกับมันมีความสุขกับมันนั่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเขาแล้ว ยังไม่มีเลยครับผม
อืมก็มีแต่น้องตะวัน
ก็สบายดีใช่มีน้องตะวันคนเดียว
อือฮึ
ก็ตอนนี้ก็ดูแลตะวันไปก่อน
อือฮึ
เอาไว้ ต้องถามเขาด้วยว่าพร้อมเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้ก็พยายามอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ติดสักที ผมว่าคล้ายๆกันนะครับผมว่าน้องยาย่ากับกับเมียผมเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกัน คือ คือผมนึกถึงผมเห็นน้องยาย่าแล้วผมนึกถึงสมัยที่thoraneeยังเป็นเด็กแล้วเขาค่อนข้างจะแบบ เขาเคยบอกผมนะว่า เขารู้สึกอิจฉาตอนที่คุณย่าเนี่ยสสนสนใจผมมากกว่า
อือฮึ
thoranee จะบอกผมเหมือนกัน เหมือนกับน้องยาย่าเนี่ยพอพอผมเห็นเขาเล่นแล้วรู้สึกว่า เล่นได้แบบน่ารักโดยโดยโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่การอิจฉาริษยาจริงๆแต่มันเป็นความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกน้อยใจเออว่าทำไมแบบคุณย่าคุณย่าถึงถึงถึงไปรัก ผมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
น้องผมว่าน้องน้องเล่นน่ารักครับก็ดีใจกับน้องยาย่าด้วยที่รับบทเป็นเมียผม ก็มีบ้างครับธรรมดาครับคู่ชีวิตคู่ก็มี นิดหน่อยไม่เข้าใจกันแต่ว่า ผมเชื่อมั่นในความรักของสองของเราครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นความรักที่ พอหลังจากที่ทุกคนต่างรู้กันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับพลุแตก
อือฮึ
ทำให้ทุกอย่างมันมันถูกระบายออกมามันก็นำพาไปซึ่งความสุขที่แบบว่า มหาศาลมากๆ
อือฮึ อือฮึ ดีนะ
ความสุขดีได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้อยู่กับ ในพื้นที่ตัวเอง เราทั้งคู่เราทั้งคู่รู้สึกรักรักกับสิ่งที่ <coughs> ที่ที่เรามี
อือฮึ
สิ่งที่คุณย่าได้มอบให้มันมันเป็นอะไรที่มากกว่า มากกว่า เงิน ในพินัยกรรมหรือว่าอะไรก็ตามเพราะเรารู้สึกว่า เราต้องการทำสิ่งนี้ให้มันให้มันขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ นำมาซึ่ง ความอิ่มความอร่อยความสุขของ คนในสวนของเราทั้งสองคนแล้วก็ คนไทยทุกคนด้วย
ขอบคุณมากเลยเพราะว่าได้ยินเสียงแว่วๆว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายกันต่อแล้วเผื่อที่ไปดู เขาถ่ายกันนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลอยไปดูแถวมอนิเตอร์
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ